รู้หรือไม่ บ้านคานาเมะเนี่ยเป็นบ้านที่ครอบครัวอบอุ่นที่สุดในเรื่องนี้เลยนะคะ ใครที่ดูเรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าครอบครัวคานาเมะเนี่ยเป็นครอบครัวที่อยู่กับเราตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 12 นะคะ หรือแม้แต่ใน Movie 3 เองก็ตามนะคะ ก็จะเห็นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ ที่ยังมีมาให้เห็นไม่ขาดตกบกพร่องเลย ซึ่งครอบครัวนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยคานาเมะจุนโกะนะคะ ก็จะเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดนะคะ ด้วยความที่เป็นหญิงแกร่งหญิง strong นะคะ มาโดกะเนี่ยก็เลยมักจะขอคำแนะนำจากแม่บ่อยๆค่ะ แล้วก็เล่าสารทุกข์สุขดิบเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างนะคะ ให้กับแม่ฟัง และอาจจะด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยมั้งคะ ก็เลยสนิทกันเนาะ โดยครอบครัวนี้นะคะ โมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกค่อนข้างจะชอบมากเลยก็คือตอนที่มาโดกะเนี่ยคุยกับพ่อว่า พ่อชอบแม่ตรงไหนหรอ แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อชอบที่แม่เขาเป็นคนเก่ง คนแข็งแกร่ง นั่นแหละที่ทำให้พ่อตัดสินใจแต่งงานกับแม่ คุณพ่อนะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือคุณคานาเมะโทโมฮิสะซังเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าแม่เป็นคนทำงาน เดี๋ยวพ่อเป็นคนดูแลลูกๆเอง และคำพูดสอนคำพูดหนึ่งนะคะที่คุณแม่มาโดกะเนี่ยได้พูดกับมาโดกะไว้ ซึ่งอาจจะเป็นใจความของเรื่องนี้เลยก็ได้นะ ว่าทำไมไม่ลองทำผิดดูล่ะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ถ้าเรากลัวเราก็แค่หนี แล้วพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องผิดนะ และคำพูดสุดท้ายที่คุณแม่พูดกับมาโดกะก่อนที่จะทำพันธสัญญานะคะ เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจึกใจเรามากเลยค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดแน่นะลูก ไม่ได้ทำตามคำโกหกของใครใช่ไหม แล้วสุดท้ายในส่วนของคุณแม่ของมาโดกะนะคะ ก็มาจบที่ เห็นมีคนเรียกชื่อนี้กันเยอะเหมือนกันนะ อย่างทัตสึยะเนี่ยก็เรียกมาตลอดเลย มาโดกะ มาโดกะเนี่ย เขาน่ะชอบเล่นกับเพื่อนที่มองไม่เห็นบ่อยๆ คือคุณแม่เนี่ยเข้าใจว่าทัตสึยะคุงเนี่ยน่าจะเล่นกับแบบพวกซาชิกิวาราชิ อารมณ์แบบผีบ้านผีเรือน หรือว่าแม่ซื้อของไทยเรานั่นเองนะคะ แม่มาโดกะก็เลยบอกว่าแต่บางครั้งก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะ ชื่อที่เรียกว่ามาโดกะเนี่ย แล้วพอคุณแม่นะคะหันไปเห็นว่าโฮมุระเนี่ยมีโบสีแดงนะคะ ก็บอกว่าโบน่ารักมากเลย เป็นเหมือนกับแบบที่ชอบเลยนะ เนี่ยถ้ามีลูกสาวนะก็คงผูกให้เหมือนกันนั่นแหละ ในโลกที่ไม่มีใครจำมาโดกะได้แล้วนะคะ ยังมีทัตสึยะคุงกับโฮมุระนั่นเองที่สามารถจำมาโดกะได้นะคะ แล้วทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะเรียกมาโดกะตลอด มาโดกะ มาโดกะ แล้วสามารถวาดรูปได้ด้วย อย่างน้อยในโลกนี้นะคะ ก็ยังมี2คนที่สามารถจำมาโดกะได้นะ แต่สุดท้ายแล้วใน Movie 3นะคะ มาโดกะก็ได้กลับมาพบกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ